กองกำลังป้องกันชายแดนนะคะนับว่าเป็นปราการของแผ่นดินค่ะที่มีทหารชายแดนนั้นปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งในทุกๆวันเลยนะคะโดยวันนี้ค่ะเรามีข่าวมาฝากคุณผู้ชมเมื่อบัวขาวร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆนะคะได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทำรายการ Follow Me ถ้าชอบก็ตามมาของกองทัพบกโดยเขาได้ไปเยือนหน่วยทหารชายในพื้นที่ชายแดนค่ะไปติดตามพร้อมกันค่ะ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวได้ไปเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ด่านชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะพร้อมได้มอบธงชาติไทยที่จะทำโดยพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยซึ่งมีมาตรฐานสีที่ถูกต้องตามที่รัฐบาลกำหนดให้แก่เจ้าหน้าที่สำหรับใช้ชักประดับต่อไป นอกจากนี้นะคะบัวขาวยังทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์นำอุปกรณ์กีฬาที่ได้รับการอนุเคราะห์จากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติไปมอบให้กับโรงเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดนและฐานปฏิบัติการทางทหารจำนวนสี่ฐานค่ะสำหรับไว้ใช้ในการออกกำลังกายและเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจของคนแนวหลังที่ส่งมาอย่างพี่น้องทหารแนวตะเข็บชายแดนไปฟังกันค่ะว่าบัวขาวเขาได้พูดคุยอะไรกับทหารชายแดนในพื้นที่กันบ้างค่ะ
นะครับมาให้กำลังใจแล้วมามอบอุปกรณ์กีฬาเพื่อที่จะให้ มีการช่วงเวลาว่างได้ออกกำลังกายนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้นะครับเราก็ต่อไปเราก็จะไปนะครับที่ ปราสาทตาควายนะเพื่อที่จะไปดูพื้นที่ที่นั่นนะครับจะไปให้กำลังใจตามที่นั่นด้วยนะครับไปเราไปกันเลย